English Business Class สนับสนุนโดย ArtsEdFactory ศูนย์แนะแนวด้านการศึกษาต่อต่างประเทศเฉพาะทาง จากที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณโบแล้วนะคะ ต้องขอยกให้คำคำนี้เลยค่ะ คำศัพท์ง่ายๆ ที่อาจไม่ง่ายถ้าต้องทำ verb ที่ลงมือทำวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า to do to do I am doing my best. I am doing my best. ฉันกำลังทำมันอย่างดีที่สุด คำว่า do สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ในกรณีนี้คือ I do or I am doing บวกกับ something และสำหรับใครที่มีความคิดอยากเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้ว่าควรทำดีไหม Should I do it? ฉันควรทำไหมเนี่ย ขอยกประโยคนี้ให้เลยค่ะ Quote of the day วันนี้ขอเสนอ It's never too late to do anything. It's never too late มันไม่มีคำว่าสายเกินไป to do anything ที่จะเริ่มทำอะไรก็ตาม อย่าลืมนะคะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ Just do it. English Business Class ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและต่อยอดความรู้ของทุกคนนะคะ And I'll see you again next Sunday. สวัสดีค่ะ.